มาตรา 166 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเป็นมาตราที่พูดถึงผลที่เกิดขึ้นเมื่อโจทก์ผู้ฟ้องไม่มาศาลตามวันเวลานัด โดยเฉพาะในขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคดีในอนาคต มาดูกันว่ามาตรานี้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง หากถึงวันนัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วโจทก์ไม่ปรากฏตัวตามนัด โดยปกติแล้วศาลจะต้องยกฟ้องคดีนั้นไปเลย ยกฟ้องในที่นี้หมายถึงว่าการที่ศาลไม่รับคดีนั้นไว้พิจารณาต่อไป เพราะโจทก์ไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่พร้อมที่จะดำเนินคดี แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าโจทก์มีเหตุผลที่ดีและสมควรจริงๆที่ทำให้มาศาลไม่ได้ ศาลก็จะสั่งเลื่อนคดีออกไป เพื่อให้โจทก์มีโอกาสมาศาลในวันหลังได้ หากคดีถูกยกฟ้องไปแล้วเพราะโจทก์ไม่มาศาลตามนัด โจทก์ยังมีโอกาสรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ได้ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขคือ ต้องยื่นคำร้องภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ศาลสั่งยกฟ้อง ซึ่งเป็นระยะเวลาที่จำกัดมาก และต้องแสดงเหตุผลให้ศาลเห็นว่ามีเหตุสมควรจริงๆที่มาไม่ได้ ไม่ใช่แค่บอกว่าลืมหรือว่าไม่มีเวลา แต่ต้องมีหลักฐานหรือข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือ ถ้าคดีถูกศาลยกฟ้องเพราะโจทก์ไม่มาศาล แล้วโจทก์ก็ไม่ได้ยื่นคำร้องขอให้ไต่สวนมูลฟ้องใหม่ภายใน 15 วัน หรือยื่นแล้วแต่ศาลไม่อนุญาต โจทก์ก็จะไม่สามารถฟ้องจำเลยในเรื่องเดียวกันนั้นได้อีก ถือว่าสิทธิในการฟ้องคดีในเรื่องนั้นจบลงแล้ว มีข้อยกเว้นที่สำคัญอยู่ว่าถ้าเป็นคดีที่ประชาชนฟ้องเอง หรือคดีที่เรียกว่าโจทก์ราษฎรเนี่ย แม้โจทก์ราษฎรจะถูกศาลยกฟ้องไปแล้ว แล้วก็หมดสิทธิ์ฟ้องเองในเรื่องนั้น แต่พนักงานอัยการก็ยังมีอำนาจฟ้องคดีนั้นได้อีก เพราะอัยการมีหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาเพื่อส่วนรวม อย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นของข้อยกเว้นอีกทีหนึ่งก็คือ เว้นแต่ว่าจะเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว ซึ่งคดีความผิดต่อส่วนตัวก็คือ คดีที่กฎหมายถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้เสียหายโดยตรง เช่น คดีหมิ่นประมาท คดีฉ้อโกง คดีทำร้ายร่างกายที่ไม่ถึงกับสาหัส ในคดีประเภทนี้ ถ้าโจทก์ราษฎรฟ้องแล้วถูกยกฟ้องเพราะไม่มาศาล พนักงานอัยการก็จะไม่มีอำนาจมาฟ้องคดีนั้นแทนอีก เพราะถือว่าสิทธิในการดำเนินคดีในเรื่องส่วนตัวนั้นหมดไปแล้ว เมื่อผู้เสียหายไม่ดำเนินการต่อ มาตรา 166 นี้ก็เน้นย้ำถึงความรับผิดชอบของโจทก์ในการติดตามคดี หากไม่มาศาลโดยไม่มีเหตุอันควร ก็อาจจะทำให้คดีถูกยกฟ้อง แล้วก็หมดสิทธิ์ในการฟ้องเรื่องเดิมอีก เพื่อให้การดำเนินคดีเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่ก็ยังคงให้โอกาสในการรื้อฟื้นคดี หากมีเหตุผลที่สมควร และก็ยังคงรักษาสิทธิ์ของรัฐในการดำเนินคดีอาญาในความผิดที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของบุคคลไว้